สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกา 3 นาที วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท นายสรวงศ์ เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นำนายเอลิอุส คิปโชกี ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย ในฐานะแขกเกียรติยศ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมและประชาสัมพันธ์ การจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอน Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 สำหรับนายเอลิอุส คิปโชกี เป็นนักวิ่งทางไกลชาวเคนยา และทูตสันถวไมตรี ด้านจรรยาบรรณและค่านิยม ด้านกีฬาประจำองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ เป็นเจ้าของสถิติการวิ่งมาราธอนในระยะเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมงเป็นคนแรกของโลก และได้รับเหรียญทองวิ่งทางไกล ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ณ นครริโอเดจาเนโร สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เมื่อปี 2559 และกีฬาโอลิมปิก ณ โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2563